<chuckles> เขาเรียกอะไรนะ
ไม้ตกแมว
โอ้โห <chuckles> สนุกอ่ะ สนุกมาก เล่นเมื่อไหร่ก็สนุกอ่ะ <chuckles> อุ๊ย <chuckles> อุ๊ย เสียหลัก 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 อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า เสียหลัก อุ๊ย <chuckles> เสียหลัก อ่ะ ในตะกร้า ในตะกร้า เขาเรียกอะไรนะอันเนี้ย
อ่ะ
ที่เขานอนอยู่อะ
มันเป็นที่ลับเล็บของแมวแต่ว่ามันเป็นแบบนอน
<chuckles> นี่นี่ไง เต้าหู้ขึ้นไปละ ขึ้นไปละ โอเค โอเค อ่ะ อยู่ในเนี้ย อยู่ในนี้แหละ อ่ะ เสียหลักจะได้อยู่ข้างใน <chuckles> อุ้ยอุ้ย
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย หัวโขกดังปุ๊กเลย นะ <chuckles> แต่ถ้าเขา เขาก็กัดได้นะ เขาจะตัวพองเลย
กัดแบบไอ้ต้องกัดแบบแน่นๆอ่ะ
อ่าใช่เหมือนได้เหยื่อ เหมือนได้เหยื่อ
แล้วแบบขู่ เลย
ใช่ ใช่ เหมือนได้เหยื่อ ชาบูไม่เท่าไหร่หรอก เต้าหู้เนี่ย
เอาเอาเอา
<chuckles> โอ้ย หงายหลัง หงายหลัง โอ้ มาที่เก่า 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 สนุก สนุกสนาน อุ้ย ดูมอง ดูมอง
สองขายืดสองขายืดสองขา
เอียงคอ กระโดดกระโดด
โอ้
ฝึกกระโดด จะได้ออกกำลังกายฝึกกระโดด
ยืดสองขายืดสองขายืดสองขา
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้สิ
ยืดสองขา
เออจะได้ล้มไม่ ไม่เจ็บ อ่ะ อย่าสั่นสิ สั่นสิ ให้ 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 ให้กระโดด ฝึกกระโดด ฝึกกระโดด จะได้ออกกำลังกาย นั่น <chuckles> ตัวอ้วนแล้วเนี่ย กินจนตัวอ้วนแล้ว ฝึกกระโดดหน่อย อุ๊ย กระโดด กระโดด
เอาเอาเอา
<chuckles> ตก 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 โอ้ เสียหลัก เสียหลัก กระโดดหน่อย กระโดดหน่อย กระโดดสูง
โอ้
กระโดดสูง เอ้า อืม โอ้ย อุ้ย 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 มีเสียหลัก มีเสียหลัก อุ้ย จ้อง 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 จ้อง
เตรียมเตรียมตัวพองแล้วตัวพองแล้วเตรียมกระโดดกระโดดปุ๊บมับเขาให้เอา
จ้อง <chuckles> โอเค โอเค โอ้ย น่ารักมาก เก่งมาก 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 โอ้ย เก่ง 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 เก่งเนี่ย เก่งมาก เก่งมาก เอ้า เต้าหู้ สู้ สู้สู้
แน่นแล้วแน่นแล้วถอยหลังถอยหลัง
สู้ สู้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 
ถอยหลังถอยหลังแน่นแล้วถอยหลัง
สู้สู้ อุ้ยดึงดึง ดึง ดึง
ได้แล้วถอยหลังอุ้ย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 ดึง
<laughs> สูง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 จะได้ฝึกกระโดดมั่ง อ้วนแล้วนะออกกำลังกายมั่ง อ้วนแล้วอ้วนแล้ว ชอบหน้าอ่าชาบูหน้าเขาสวยแล้วก็เหมือนตรงคอมันเหมือนมีสร้อยอะ ตรงคอเอ๊ะเอาตบ กระโดด เออ กระโดด ฝึกกระโดดเออนั่นน่ะน่ะฝึกกระโดด ฝึกกระโดดสิ ฝึกกระโดดสูงสูง